สำหรับใครที่หารถที่ใช้คุ้มๆครับ คันนี้นะครับ ISUZU D-MAX นะครับปี สองพันสิบสี่ นะเพื่อนรถสวยจัดเลยนะ ตัวรถนะครับ สีสันสวยนะครับริ้วรอยมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับล้อแม็กยางเดิมมีมาให้นะครับแม็ก liner มีผ้าคลุมด้านบนมาให้ด้วยนะ เอาไปใช้กันแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับ ISUZU D-MAX นะ บี ดี ไอ วี จี เอส นะเครื่องยนต์ สองจุดห้า เพื่อน โอ้โห พลาสติกด้วยนะครับ สวยกริปนะครับ บันไดข้างมีมาให้นะโหจี๊ดจ๊าดตรงที่ยกสูงมาแล้วนี่แหละครับ เรามาดูภายในกันนะครับ แผงประตูนะครับเป็นนะครับ กระจกไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะ คอนโซลสวยกริบเลยนะนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ เกียร์แบบออโต้ด้วยเพื่อนโอ้ยจะสบายจะหรูหราไปไหนนะครับ จอ Android กลางมีมาให้นะครับ สตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ติดชึ่งแบบกริบกริบเลยนะ เลขไมล์นะครับ คันนี้เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นครับ นี่จอ Android กลางนะครับ Alpha Acoustic ครับของ Android นะ ใช้ได้ปกติครับ คอนโซลแอร์ตรงกลางด้านหลัง สวยกริบแอร์เย็นสบาย เบาะหนังมีมาให้ครบทั้งหน้าและตอนผู้โดยสารเราไปดูตอนผู้โดยสารกันดีกว่าครับ โอ้โห สี่ประตูเนี่ยไม่ใช่แคบนะ ผมจะลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ
ดีขึ้นด้วยกันหกประการ
ขึ้นมานั่งนะครับ Leg Room และ Head Room นั่งได้สบายเลยนะครับ
รอย
มีที่วางศอกมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ
สดใสจากภายใน
โอ้โหพอดีแขนมากเลยนะ
เขานะครับ
พอดีเลยนะฮะ แล้วก็
ที่
ในส่วนของวิทยุก็ยังใช้ได้อย่างชัดเจนนะครับเพดานนะครับ
โมเลกุล ซึ่งจะ ผิวและ
ก็ยังเนียบกริบนะครับ มีริ้วรอยนิดนึง แล้วก็มี
กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อักขระนะครับเสริม
และให้ผลลัพธ์ยาวนานมากกว่า สิบห้า เดือน
ความแข็งแรงให้ตัวรถแล้วก็การขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมี
รวมถึงสีคลิกนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของเข็มสมาร์ทคลิก เอกสิทธิ์เฉพาะ
หูพูดแล้วขนลุกครับอาจจะมีแม่ย่านางมาช่วย
ทุกสีคลิกคือปริมาณยา
ปกปักรักษาเราอยู่ก็เป็นได้นะครับ
ให้ผลลัพธ์ผิว
นะฮะ
เรียบสวย
อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูแม็ก liner ด้านหลังเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับไปดูกันครับ
ต้องรีบไปกันเลยนะครับ
แม็ก liner ด้านหลังนะครับ ก็มีผ้าคลุมมาให้ด้วยนะนี่เป็นของนะครับแคปคานะครับ เดอะแคปคาร์ ดอท คอม นะครับ ใครอยากซื้อหรือเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อไปได้เลยนะ เปิดออกมานะครับนี่นะครับแม็ก liner สวยเดิมนะริ้วรอยนะครับริ้วรอยมีนิดเดียวนะ ก็อาจจะเป็นคราบฝุ่นเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับตากล้องฮะฝากช่วยจับปิดให้หน่อยฮะพอดีมือไม่ถึงครับ โอเคนะครับ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่า สองจุดห้า ดีเซลตัวนี้นะเทอร์โบด้วยนะจะเป็นยังไงนะครับ อ่า มานะครับ ฝากระโปรงยังแน่นปึงปังดีนะครับผม เปิดออกมานะครับโอ้โห นะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับมีไฮดรอลิกมาให้แล้วนะครับเม็ดอาร์คหัวน็อตไม่มีขยับขับเคลื่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องยนต์นะครับฝาครอบเครื่องกริบๆเลยไม่มีแตกแล้วก็ไม่มีหักชิ้นส่วนของสติกเกอร์เดิมเลยนะครับปีสองพันสิบสี่นะครับ รถสวยๆเลยนะเพื่อนนะโอ้โห แผ่นเพจมีมาให้ อยู่เหมือนเดิมนะครับ นะฮะ อ่ะนะครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะว่าราคาคันนี้นะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คันนี้ Isuzu Highlander ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะเสนอราคานะเอาไปเลยนะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน เท่านั้นครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ออกรถเพียง หนึ่งพัน นะครับได้ทุกอาชีพกันไปเลยนะและนะครับยังมีอีกหนึ่งบริการของเรานะครับรถบ้านฝากขายครับเปลี่ยนที่จอดเป็นเงินสดนะครับเบอร์ติดต่อโทรมาได้เลยนะเป็นบริการดีๆจากทางเรานะครับที่นะครับรถที่ไม่ได้ใช้งานอยู่ที่บ้านอยากจะขยับขยายทางด้านการเงินก็เอามาฝากขายกับเราได้นะครับฝากขายได้ราคาที่ตรงใจในราคาที่เพื่อนต้องการได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ PP Auto Car มีรถสวยๆงามมาให้เลือกกันทุกวันเลยครับติดตามกันไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจาก PP Auto Car บ๊ายบาย